ล่ะเบลล่าคะเมื่อวานเห็นว่า meeting ไปแล้ว
เห็นมี meeting อ่า
ใช่ค่ะก็เป็น meeting ประจำปีค่ะเบลก็จัดแบบร่วมกับแฟนคลับอะไรอย่างนี้อยากให้มาแบบสนุกมีความสุขด้วยกัน
อืม
ส่วนใหญ่จะจัดปีละครั้งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะจัดปีละครั้งค่ะอย่างปีที่แล้วก็จะไปทำบุญ
อืม
บ้านเอ่อเด็กเด็กชายแถวปากเกร็ด
อืม
แต่ว่าปีนี้ก็เป็น meeting แบบจัดในห้องจัดเลี้ยงก็จะมีแบบกิจกรรมเล่นเกมอะไรอย่างนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าเดี๋ยวเบลมีไปทำบุญอยู่แล้วกับแฟนคลับที่อ่างทอง
อ่าเห็น
ภายในปีภายในปีนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะด้านกิจกรรมอะไรอย่างนี้
คือแทนที่เบลจะเซอร์ไพรส์แฟนคลับแฟนคลับเซอร์ไพรส์กลับ
อ่า
อืม
ค่ะก็ใกล้วันเกิดด้วย
เออ
อืม
ก็โดนปิดตาเข้างานเลยแล้วก็ร้องไห้ตั้งแต่เดินเข้าไปเลยอะค่ะ
อืมคือ
คือเหมือนแบบเราก็แอบรู้นิดนิดนิดนะคะแล้วแบบร้องไห้เลย
อืม คือเราไม่เราเซอร์ไพรส์มากค่ะเพราะว่าคือเปิดตามาเป็นแบบคุณพ่อคุณแม่ถือเค้กให้แล้วก็มีแฟนคลับล้อมเป็นวงกลมทุกคนแบบมีของขวัญมีแบบถือดอกไม้ให้คนละดอกแล้วแบบโอ้ยซึ้ง
อืมภายในงาน meeting วันนี้ครั้งนี้มีอะไรบ้างคะได้เล่นกิจกรรมอะไรกันบ้าง
ก็มีเล่นเกมกันค่ะกับแฟนคลับแล้วก็เออมีแฟนคลับทำวิดีโอให้ร้องเพลงให้แล้วเบลก็มีเพลงเซอร์ไพรส์ให้เขา
อืมครั้งนี้มาร่วมกันกี่คนคะด้านเป็น
เอ่มประมาณเกือบสองร้อยค่ะ
อืม
ปกติเขาจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอย่างนี้เราบ้างไหมคะที่ผ่านมา
อืม
คือ คือเซอร์ไพรส์ค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้ที่เซอร์ไพรส์ตั้งแต่ครั้งแรกที่เดินเข้าไปเลย
เออ อืมตั้งตัวไม่ทันเลย
อืม
ตั้งตัวไม่ทันค่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็คือเรามองไปแล้วเราก็เห็นแต่แบบแววตาของคนที่รักเราเราเข้ามากันเยอะมากค่ะ
อืมที่บอกว่าจะไปทำบุญนี่เดือนมกราที่ไป plan ที่ไหน
ใช่ค่ะประมาณมกรากุมภาค่ะก็ไปเอ่อวัดที่อ่างทองค่ะ
อืม
เป็นทำบุญใหญ่
ที่เคยบอกบุญไปแล้วใช่เป็นเป็นบุญใหญ่ก็
อืม
ร่วมกับแฟนๆนี่แหละ
อืมเป็นงานบุญเกี่ยวกับอะไรคะเป็นล่าทอดกฐินหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะเป็นเอ่อสร้างพระบรรจุฐานพระค่ะ
อืม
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 อย่างใกล้ใกล้วันเกิดแล้ว
จะมีแบบว่ากิจกรรมหรือมีไปอะไรพิเศษไหมเอ่ย
เออ วันเกิดวันเกิด
วันเกิดมีสอบปริญญาโทค่ะ <laughs> ก็เลยจัดล่วงหน้าก่อน
อ๋อ
คงไม่ได้ไปไหนเขาก็คงทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่
อืมวันนั้น เออหรือว่าพี่เวียมีแบบส่งกำลังใจหรือของขวัญหรืออะไรมาก่อนไหมคะล่วงหน้า
อืม
ไม่มีค่ะ
อืม
ใกล้สอบแล้วเขามีส่งกำลังใจมาบ้างไหมคะแบบเพราะเขาก็จบแล้วเนาะ
อืม
ไม่มีนะ
อ่ะยังไม่ได้
แล้วแล้ววันที่ยี่สิบสี่ชวนพี่พี่เวียมามางานซ้อมไหมครับ
อืม
ชวนพี่เวียมางานซ้อม
เออ
อืม
ชวนมางานรับปริญญา
ไม่ใช่ค่ะเป็นสอบค่ะ
เป็นสอบ จะสอบ ยังไม่ได้แบบมีกำลังใจแมสส่ง message อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ไม่มีไม่มี
หวังไหมคะว่าเขาจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเราอะไร
เออ
อืม
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเดาไม่ถูก
อืม
มีชวนเขาไปกินข้าวกับครอบครัวไหมคะ
ไม่ได้ชวนค่ะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนสอบเสร็จก็เย็นแล้วก็เลยอืมคุณ
อืม
อืม
พ่อคุณแม่
มีอ้อนของขวัญไหมคะไว้ก่อนล่วงหน้าไหมคะ
ไม่ค่ะ
อืม
มีเขามีถามไหมคะว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหม
อืม
อืม
ไม่ได้ถามค่ะ
อืมเวลาสำหรับ
หรือว่าเราแอบบอกไหมอยากได้อะไรยังไง
อืม ปีนี้อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะให้กำลังให้ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะก็เนี่ยแหละตั้งใจว่าจะให้ปริญญาใบปริญญาตัวเองให้ตัวเองและคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อืม
อืมอันนี้เป็นสอบ
อยากได้ของแต่งบ้านเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อืม
อะไรนะคะ
อยากได้ของแต่งบ้านเพิ่ม
เต็มแล้ว
อืมอันนี้เป็นตัวสอบจบเลยใช่ป่ะคะตัวนี้
ก็เป็นสอบประมวลค่ะนะคะไม่ผ่านตัวนี้ก็แปลว่าไม่จบแล้วก็ไม่
อืม
อืม
ได้ทำเล่ม
เออยังเห็นเบลล่าเรียนที่เดียวกับพี่เวียด้วยปะคะหรือยังไม่แต่แต่ว่าก็คล้ายๆกันไหมเขามีให้คำปรึกษาอะไรยังไงมั้ง
อืม
คือเรียนไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะคะ
อื
อืม
ม
เดี๋ยวจะปรึกษาก็มี
ตอนนี้
เนาะ
อาจารย์ที่ปรึกษาอยู่แล้ว
อืมตอนนี้มีเครียดหรือว่านอนดึกอะไรบ้างไหมคะเพราะว่าอ่านหนังสือ
นอนค่อนข้างน้อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็เป็นช่วงสอบด้วยแล้วก็
เออ
อืม
ใกล้ใกล้ทำเล่มแล้ว
อืม
อืมเรียกว่าก็หนักเหมือนกันเนาะช่วงนี้
ก็
หนักเหมือนกันค่ะแล้วก็ละครอีกสองเรื่องก็ใกล้เปิดแล้วก็อยู่ในช่วงแบบเตรียมตัวจะไปเวิร์กช็อปแล้วแล้วก็เออ
อืม
บุพเพก็ใกล้จะ fitting แล้วค่ะแล้วก็เปิดกล้องสิ้นเดือนหน้าเลย
ก็ว่า
ก็เลยต้องรีบแบบอ่านหนังสือสะสมไว้ก่อนเลยอะค่ะ
อืม
ก็ยังไม่มีกำลังใจอะไรมาเนาะ
อืม
ยังค่ะ
เราใกล้ๆ
ไม่ทราบ
<laughs> เออโอเคไหมคะ โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ เวลาขอเดียวด้วยนะ
ได้